การปลุกเสกน้ำมันเสือนี่ มันพิเศษไปกว่าน้ำมันโดยทั่วไป
พิธีแต่ละครั้งเราก็ต้องทำด้วย สุดฝีมือ และด้วยความจิตบริสุทธิ์ของจะจะขลังขึ้นมาได้
การุยามาเอติทะอินทรีราชอัปสรกระจรสีทางพฤกษาพันดอกไม้ราชที่มากมีทางเถาวันท้วนทีใบสวยงามโอมมหาลงมารวมโอมมหาลงมารับโอมมหาเทวะจักประสิทธิสาร โอมเป็นเจ้าสัวพันล้านปฏิการเป็นน้ำมันประสานอินทรีธาตุประสาทธิพร